ผมก็เล่าให้ฟังที่ไปเจอนักร้อง ที่ร้องอยู่คาเฟ่ที่ซันพลาซ่า น้องโบรัก ในนามเทพธิดาสอนสวรรค์เนี่ย ร้อง ถูกใจ แล้วเสียงเนี่ยมันแปลก เสียงไม่เหมือนใคร ก็เลยถามว่าตอนที่เธอโตมาเนี่ยเธอกินนมชงนมโคหรือว่ากินนมแม่เขาบอกกินนมแม่ คนที่กินนมแม่เนี่ยเสียงจะเป็นเอกลักษณ์ เพราะฉะนั้น น้องโบรัก เทพธิดาสอนสวรรค์เนี่ยเสียงเธอไม่เหมือนใครและร้องเพลงลูกทุ่งหวาน เพลงหวานร้องได้ดีมากเพลงจังหวะก็ร้องได้ดีแล้วก็เพลงแหล่ดันร้องดีอีกต่างหาก แล้วยังแถม บวกความสวยความน่ารักอีกต่างหากเนี่ย แล้วอะไรจะเกิดขึ้นในวงการลูกทุ่ง ผมก็มองว่ามันคุณภาพทั้งหมดไม่พ้นความเพียรพยายามมาผมเลยขอฝากท่านว่าศิลปินที่จะดังได้ก็ต้อง อาศัยประชาชนและผมจะคัดสรรเพลงที่ดีๆเอามาให้เธอร้อง เพื่อให้เป็นลูกทุ่ง เรียกร้องความเป็นลูกทุ่งและสถาบันลูกทุ่งจะต้องอยู่ดำรงคงที่ตลอดไป ไม่มีใครมาโค่นสถาบันลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งเราเป็นเพลงประจำชาตินะครับ เอาก็ขอฝากชื่อนี้ไว้แล้วถ้ามีเวลา ตอนนี้กำลังถ่ายทำ ถ้าถ่ายเสร็จแล้วออกทีวีเลย กำลังอัดแผ่นเสียงอยู่กับเพลงเมาแล้วสิท่าชื่อเพลงเมาแล้วสิท่าครับเวลาไม่เมาเนี่ยไม่พูดไม่จ๋าจ้าพอเมาก็ไปแล้วโอ้โห อยากได้อะไรมีทองใส่ไหมมีเงินใช้ไหมถาม เป็นเพลงเรื่องของคนที่ดื่มเหล้าแล้วปากหวานเวลาไม่เมาไม่พูดทำเฉย ทำเป็น อะไร เหมือน ทำเป็นพ่อพระเชียวแหมพอเมาเข้าไปนั่นแหละโอ้โห คุยจ้อใช่ไหม แล้วจะได้พบได้ยนโฉมความสวยงามของ นักร้องที่ผม เกริ่นกล่าวให้ฟังนะครับเอาฝากไว้ก่อน สุดท้ายครับเชียงคานรำลึกเขาบอกไปมาแล้วผู้กำกับโสภณ เมืองชัยบ้านพระตากาเรือนไทยรีสอร์ทอำเภอมวกเหล็กสระบุรี ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนก็ไปใช้บริการได้ ผู้กำกับโสภณ เมืองชัยก็พาเพื่อนๆไปสัมมนาไปพักผ่อนกันนะครับ เพื่อนร่วมรุ่นตำรวจ บอกว่าเชียงคานเจริญมากเลยผมไม่ได้ไปมา20 กว่าปีแล้วครับเคยไปขายยาแถวนั้นมาก่อนโอ้โห คนมีเงินเยอะที่เชียงคานผมไม่ได้ไปนานเขาบอกเจริญจริงๆว่างๆเราไปถ่ายมิวสิกกันที่โน่นเราไปถ่ายรายการที่เชียงคานกันสักวันกันดีไหม นะ ไปกินข้าวฟังเพลงกันไปหาบรรยากาศเขาบอกมีอะไรที่สวยงามเยอะเลยที่เชียงคานนะครับ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับกับบทเพลงเชียงคาน ลำลึกครับเชียงคานลำลึกแล้วจากกันเพื่อเจอเชื่อเหอะผมจะกลับมารับใช้ท่านใน ครั้งต่อไปวันนี้ลากันก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาโดยทุนกันครับจากใจของศรเทพสุนทรหนุ่มใหม่ไอ้ สะเบิก
เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
ฝั่งน้ำเชียงคานนี่เอ๋ยยามพี่ได้เลยมาเที่ยวครั้งเดียวพี่ยังบ่ลืมเหมือนดังมนต์ดลให้รักหวานดื่มพี่บ่ลืมบ่ลืมแม้แต่เชียงคาน ฝั่งน้ำช่างงามสุดสวย มีทั้งเขาและห้วยสวยงามล้วนป่าตระการ ช่างสวยจริง โอ้ยอดหญิงเวียงจันทร์ ใจเพ้อสั่นคิดถึงเชียงคานคร่ำครวญ จากกันแล้วน้องแก้วในฝัน หัวใจพี่ยังนึกวันจึงชวนเพ้อสั่นรันจวน ฝากเสียงไว้เป็นที่กล่อมนวล ใจแสนปวนครวญหาเห็นหน้าทุกวัน ลาแล้วน้องแก้วพี่เอ๋ยจากไปบอกขอลืมเลยพี่เคยนั่งเรือชมจันทร์ นับตั้งแต่นี้ พี่ต้องครวญโศกสัน ใจแสนวัน ฮักษาเวียงจันทร์บ่ลืม จากกันแล้วน้องแก้วในฝัน หัวใจพี่ยังนึกวันจึงชวนเพอสั่นรันจวน ฝากเสียงไว้ เป็นที่กล่อมนวล ใจแสนปวนครวญหาเห็นหน้าทุกวัน ลาแล้วน้องแก้วพี่เอ๋ยจากไปบอกขอลืมเลยพี่เคยนั่งเรือชมจันทร์ นับตั้งแต่นี้ พี่ต้องครวญโศกสัน ใจแสนวัน หักสาวเวียงจันทร์บ่ลืม
มี Infinity.